สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็เดินทางออกจากบ้านนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ <coughs> ก่อนจะออกจากกุฉินารายณ์ก็นะครับเขาในตัวอำเภอเนาะแล้วก็ผ่านอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอสมเด็จครับอำเภอสมเด็จครับอยู่เป็นหนึ่งอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์คือกันครับพี่น้องครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็น อ่ากุฉินารายณ์ห้วยผึ้งนะครับ แล้วก็มานี่แหละครับ ถึงมองนี้ครับอำเภอ สมเด็จครับอ่าบ้านพี่ฮอตดีครับพ่อหลอดเออเพิ่นอยู่อำเภอนี่แหละพี่น้องนะครับอำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ครับเฮากะสิเข้าสี่แยกนะครับอำเภอต่อไปก็จะเป็นอำเภอคำม่วงครับเข้าไปทางคำม่วงครับพี่น้องมื้อนี้ งานอยู่ที่อุดรธานีนะครับบ้านสามพร้าวมื้อนี้ครับผมนะครับนี่การเดินทางนะครับนี่ครับพี่น้องอำเภอสมเด็จนะครับ นี่คือตัวอำเภอสมเด็จนะครับ เนี่ยใกล้ฮอดสี่แยกแล้วพี่น้องนี่นะครับบรรยากาศยามตอนนี้เวลาบ่ายสองยี่สิบเอ็ดนาทีครับ <coughs> เดินทางมานะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแยกทางอ่าถ้าไปทางขวาจะครับจะจะเป็นสกลนครนะครับ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอสหัสขันธ์อำเภอคำม่วงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับอืมบรรยากาศ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ผ่านอำเภอคำม่วงครับนี่มรดกภูไทยนะครับเนี่ยนะครับ ครับอำเภอคำม่วงนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมแพรวาพี่น้องครับเป็นผ้าไหมทุกชนิดละนะครับ อยู่ที่อำเภอตรงนี้นะครับบ้านโพนนะครับอำเภอคำม่วงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเอ่อและบ้านนี้ก็อำเภอนี่ครับเป็น บ้านของ หมอลำนะครับคณะศิลปินผู้ไทยนะครับ พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับเออ นี่ครับ มาหอดจอดถึงครับ หลังจากที่เมื่อกี้ครับขี่รถผ่านอำเภอ สมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่อำเภอคำม่วงนะครับนี่พี่น้อง คิดฮอดบ้านมาเนาะพี่น้องทาง นะครับกรุงเทพนี่เด้อพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ บ้านคำม่วงอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์นะครับ สินค้าโอท็อปนะครับหมู่บ้านเที่ยวท่องเที่ยวโอท็อป บ้านโพน จากนี้ครับเราก็สิเดินทางนะครับ ไป อำเภอใดตัวครับติดตามพี่น้องครับ นี่เราอยู่คำม่วงแล้วนะครับเสือผู้ไทยนะครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราเดินทางมาเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านอำเภอ คำม่วงมาครับ ตอนนี้เราเข้าเขต นะครับของอำจังหวัดอุดรธานีแล้วครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ วังสามหมอครับพี่น้องเอ่ออำเภอวังสามหมอครับ เป็น จังหวัดเกิดของเอ่ออำเภอเกิดของ พี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านนะครับเนี่ย นี่ครับเอากำลังเก่าในตัวอำเภอ นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้บ่ายสามครับพี่น้อง หลังจากเดินทางมาได้แล้วหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับ เออ อีกร้อยกว่าโลครับ อีกร้อยสี่กิโลนะครับจะถึงอุดรธานีนะครับอำเภอเมืองบ้านสามพร้าว นะครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับบ่ายสามนะครับอยู่ในตัวอำเภอเมืองเอ้ยตัวอำเภอของอ่า วังสามหมอเออหลายอำเภอหลายจังหวัดหลายก็ได้ ลงหน้าลงหลังครับ นี่นะครับพี่น้องครับต่อไปก็จะเป็นอำเภอศรีธาตุพี่น้องครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นอำเภอศรีธาตุ ตอนนี้เราก็อยู่นี่แหละครับวังสามหมอนี่ครับบรรยากาศรถกะ ธรรมดาเนาะในอำเภอนะครับก็มีรถมีลาหลายนะครับ นี่นะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับขี่รถไกลอำเภอใดเนี่ยจังหวัดใดเนี่ยนะครับวันนี้เราเดินทางจาก อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ มาที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ระยะทางรวมสองร้อยกว่ากิโลครับ สองร้อยสามสิบกิโลครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโอ้อำเภอยาวอยู่ตัวนี้ เนาะอำเภอเพิ่นก็ยาวอยู่ ครับต่อไปก็จะเป็นอำเภอศรีธาตุเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเราก็ ผ่านหลังจากที่ผ่านอำเภอ วังสามหมอครับเมื่อกี้ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดนะครับ อำเภอ ศรีธาตุครับ เอออำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับคืออำเภอศรีธาตุพี่น้องครับ ในตัวอำเภอศรีธาตุนะครับ นะจังหวัดอุดรธานีครับ เอ่อตอนนี้ก็เฮากะลำเวลา บ่ายสามนะครับพี่น้องยี่สิบเก้านาทีครับฮอดอำเภอศรีธาตุครับ นะครับ อำเภอต่อไปนะครับจะเป็นอำเภอ กุมภวาปีครับพี่น้องครับ นะครับจาก กุมภวาปีแล้วก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือการการเดินทางนะครับของชีวิต ของหมอหลอกหมอลำนะครับไปงานแต่ละอำเภอจะผ่านอำเภออะไรบ้างนะครับผ่านจังหวัดอย่างแน่นะครับพี่น้องครับ นะครับเนี่ยอุดรธานีอีกเจ็ดสิบสามกิโลเมตรครับ เออ นะครับนี่นะครับบรรยากาศภายในตัวอำเภอนะครับ เวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ อืม ครับอันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองศรีธาตุนะครับพี่น้องครับ เอออำเภอศรีธาตุเฮานะครับพี่น้อง นะครับผู้ใดเนาะอยู่อำเภอใดแน่พี่น้องครับ เออทางอุดรนะครับ ทางอุดรธานีนะครับ แล้วก็ ทางกาฬสินธุ์นำเฮานะครับหลังจากที่เดินทางมานะครับ ผ่านอำเภอกุฉินารายณ์ครับอำเภอห้วยเพิงครับอำเภอสมเด็จนะครับอันนี้คือของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็จะเขตต่อเขตครับของอำเภอวังสามหมอนะครับ แล้วก็อำเภอศรีธาตุแล้วก็จังอำเภอกุมภวาปีแล้วก็ที่ฮอดเพิ่น อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรหม้องเฮาสิเล่นครับพี่น้องนะครับ อ่ะพี่น้องครับถ้า ไปสอดอำเภอต่อไปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ ฮอดแล้วครับกุมภวาปีนะครับ เอ่อหลังจากที่เมื่อกี้ครับผ่านอำเภอศรีธาตุมาครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเวลา บ่ายสามห้าสิบสามนาทีครับพี่น้องครับ เดินทางฮอดแล้วนะครับ กุมภวาปีนะครับแล้วก็จะเดินทางเข้าสู่อำเภอเมือง จังหวัดอุดรครับนี่ก็จะความสะพานไปนี่ก็จะเป็นในตัวอำเภอนะครับของ วาปีปทุมครับพี่น้อง นี่ครับ รู้สึกว่าทางอุดรน้ำจะจะโหงจักหน่อยเด้อพี่น้องครับหลังจากขี่มาเมื่อกี้นี้ น้ำขึ้นจักหน่อยอยู่ครับ ครับอยู่แถวอุดรเรานะครับ น้ำฝนตกมื้อนึงหันบ่จักน้ำน้ำขึ้นจักหน่อย ครับ นี่นะครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีกห้าสิบ ห้าสิบโลครับ ฮอดในตัวอำเภอฮอดหน้างานครับ บ้านสามพร้าวครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เออ นะครับ นี่ครับเมืองกุมภวาปีครับ ตอนนั้นก็มาเรียนอยู่นะครับ วัด วัดอิหยังก่อ วัดพันดอนบ่หรือหยังนี่แหละ จำบ่ได้คือกันเนาะ เคยมาเล่นอยู่พี่น้อง เคยมาเล่นอยู่ อำเภอศรีธาตุก็เคยเล่นมาแล้วนะครับ เออ นี่ครับ สวนสวนสาธารณะเพิ่นมั่งนี่เนาะ เออเอา ฝากพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปอยู่เบิดคืนแหละพี่น้องครับ จากใดนะครับที่พี่น้องอยากเบิ่งเป็นพิเศษครับ บอกได้ได้ครับ ช่วงดึกๆครับพี่น้อง ช่วงสากล่ำสากหยังสินะ ก็จะไปถ่ายให้นะครับ แต่ว่าจะเป็นภาพในมุมเบื้องหลังเด้อพี่น้องครับ เห็นทางหลังนะครับ เอ่ออาจจะถ่ายได้บ่เต็มที่ครับ เพราะผมต้องเฮ็ด sound ดนตรีใส่นะครับ ช่วงลำเรื่องนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เด้อช่องบาส ลำเพลิน Official นะครับ ฝากเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องครับนะครับ ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นค่าขนมให้ลูกให้หลานครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ